สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการดูดวงประจำเดือนนะครับของช่อง OSATI Channel นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 ก็จะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือจะทาย 1 คลิป 1 ราศีนะครับมี 12 ราศีนะครับก็จะทายทั้งหมด 12 คลิปนะครับแล้วก็ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดพร้อมสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนา เกิดในการทายดวงนะครับจะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีหรือว่าวันที่เกิดของปีเนี่ยทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมปี 2564 เนี่ยนะครับดวงของแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูดวงชะตาของคนลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนนี้โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนลัคนาราศีธนูนะครับจะวุ่นวายมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้คนนะครับทั้งต่อหน้าแล้วก็ทั้งออนไลน์นะครับมันเหมือนกับว่ามันจะมีการปรับแผนเปลี่ยนแผนเลื่อนแผนอะไรแบบมันไม่ตรงไปตามตารางเวลาที่วางเอาไว้นะครับมันจะมีการแบบเลื่อนออกไปชะลอออกไปนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีธนูเนี่ยยังจะต้องเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำเอาไว้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีธนูนะมีโอกาสได้เรียนรู้ได้สัมผัสได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นการเปิดหูเปิดตาให้กับคนลัคนาราศีธนูนะครับซึ่งก็มองดูแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูโฟกัสกันเป็นทีละเรื่องนะครับมาดูเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานนะครับในช่วงของวันที่1กรกฎาคมเนี่ยยังไม่เรียกว่าดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าการสื่อสารการเจรจาเรื่องของการงานเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหานะครับมันจะมีความเข้าใจผิดกันเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 2-19 กรกฎาคมนะครับเรื่องของการงานของคนลัคนา ราศีธนูนะครับจะมีความลงตัวมากขึ้นนะครับจะจัดการตกลงเจรจาสื่อสารเซ็นสัญญาอะไรกับใครนะครับก็จะดูเหมือนกับดีขึ้นนะครับมีความลงตัวมากขึ้นนะครับ ผ่านไปได้ง่ายขึ้นนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับเรื่องการงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผันแปรแล้วก็อาจจะมีเหตุวุ่นๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีการปรับแผนในองค์กรนะครับหรือว่าอาจจะต้องมีการย้ายตำแหน่งทำงานย้ายที่ทำงานนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยอาจจะทำให้คนลัคนาราศีธนูนะครับเกิดความเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนนะครับแล้วก็เจ็บป่วยได้นะครับอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเนี่ยในช่วงท้ายเดือนเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากให้คนลัคนาราศีธนูนะครับผ่านตรงนี้ไปได้นะครับแล้วอนาคตที่สดใสทางด้านการงานเนี่ยก็จะรออยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปเรื่องของการงานนะครับช่วงวันที่1เนี่ยกับช่วงวันที่20ถึงวันที่31เนี่ยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่แย่สุดคือวันที่1นะครับแต่ช่วงของวันที่2ถึง19กรกฎาคมเนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยจะเรียกว่าดีมากๆนะครับมีความสำเร็จเข้ามานะครับเจรจาตกลงอะไรกับคู่ค้าคู่สัญญาทางธุรกิจนะครับก็ได้ผลดีทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแคบๆเนี่ยวันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมเนี่ย จะต้องรีบตักตวงฉกฉวยโอกาสนะครับเอาไว้นะครับเรื่องของการงานนะครับแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับทีนี้มาดูเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยของคนลัคนาราศีธนูเนี่ยยังเรียกว่าพอไปได้นะครับคือไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็พอไปได้นะครับในช่วงนี้มันจะดูแบบอืดๆหน่อยนึง นะครับมันจะเหมือนกับมีอะไรทำให้เกิดแบบแผนมันล่าช้านะครับเช่น ลูกค้าของเราเนี่ยบอกว่าจะจ่ายเงินอาทิตย์หน้านะครับพอถึงเวลาจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเขาขอเลื่อนไปอีก2อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าเงินได้แน่ๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะต้องเลื่อนออกไปแบบเลื่อนแผนออกไปหรือว่าไม่ตรงตามตารางที่นัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของเงินนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่19นะครับ กรกฎาคมนะครับจะต้องระวังมีเรื่องขัดแย้งกับบุตรบริวารนะครับในเรื่องของการเงินนะครับเหมือนกับมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ลูกน้องบริวารเราเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของการเงินนะครับทำให้การเงินของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับอันนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับหรือคนลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะมีปัญหาในแนวแบบทุกขลาภนะครับคือคล้ายๆกับ ได้รับโชคมานะครับแล้วก็กลายเป็นว่าพอได้รับโชคอันนั้นมาแล้วปั๊บเนี่ยทำให้เกิดความ หงุดหงิดใจหรือความไม่สบายใจทีหลังได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะแบบมีคนแบบซื้อนู่นซื้อนี่มาให้นะครับแล้วก็พอซื้อมาแล้วเนี่ยก็เกิดความกังวลใจอย่างนี้เป็นต้นไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าทุกขลาภนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากได้ลูกหมานะครับก็เลยมีคนเอาลูกหมาเนี่ยมาให้เรานะครับซึ่งเราก็ชอบเราก็ดีใจมากโอ้โหได้ลูกหมามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอามาแล้วเนี่ยเราก็เกิดความกังวลใจเอ๊ะมันจะเลี้ยงยังไงจะเอาเวลาไหนไปดูแล จะต้องซื้อนู่นซื้อนี่ให้คือเหมือนกับว่าพอได้โชคมาแล้วอ่ะมัน ได้โชคมาแล้วแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดแทนตอนหลังที่ได้โชคมานะครับไอ้นี่เขาเรียกทุกขลาภนะครับคือ ได้ของมาก็จริงอ่ะแต่แบบได้มาแล้วอาจจะไม่มีความสุขในช่วงต้นที่ได้มาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยจะดูดีขึ้นแล้วก็ดูเสถียรมากขึ้นหน่อยเนี่ยในช่วงของวันที่20ถึงวันที่30กรกฎาคมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องเงินทองเนี่ยอาจจะต้องระวังมีเสียเงินเสียทองบ้างเนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของความรักเป็นเหตุนะครับคือมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของการงานของเราอ่ะแล้วมันทำให้เราอ่ะเสียเงินเสียทองได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงในช่วงของวันที่20ถึงวันที่31กรกฎาคมครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับช่วงวันที่1เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าช่วงวันที่1กรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านคนในครอบครัวได้นะครับซึ่งสถานการณ์มันจะดีขึ้นหน่อยในช่วงของวันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับ ยังแบบไปได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะเจอปัญหาจุกจิกจุกจิกกับคนในบ้านกับทรัพย์สินในบ้านอยู่เหมือนเดิมนะครับเช่นคนในบ้านเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยเลยต้องพาไปรักษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าข้าวของเครื่องใช้รถยนต์โทรศัพท์มือถือในบ้านเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้เราจะต้องเปลี่ยนใหม่เสียเงินเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วในช่วงเนี้ยก็จะต้องระมัดระวังทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้านด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่ามันจะไปทะเลาะกับคนข้างเคียงนะครับ สำหรับช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับก็ยังมีเรื่องวุ่นๆอยู่ในบ้านนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับคือไอ้ช่วงวันที่1เนี่ยมันแย่นะครับเรื่องภายในบ้านนะครับ2ถึง19เนี่ยก็ยังแย่อยู่นะครับแต่มันดีกว่าวันที่1เนี่ยขึ้นมาหน่อยนึงนะครับส่วนวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยโอเคเรื่องของคนในครอบครัวนะครับหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านอะไรพวกเนี้ยมันเริ่มที่จะลงตัวแล้วนะครับ และข่าวดีก็คืออาจจะมีโชคลาภนะครับด้วยนะครับเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับอาจจะได้บุตรบริวารใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในบ้านนะครับ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีธนูนะครับในวันที่1เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยยังไม่เรียกว่าดีนักนะครับมันจะมีเรื่องหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะครับเข้ามาตลอดนะครับแบบบางทีก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีธนูนะครับจะปรับตัวดีขึ้นอย่างมากๆนะครับทุกอย่างเนี่ยจะดูลงตัวนะครับคนลัคนาราศีธนูเนี่ยจะเกิดความสบายอกสบายใจกับเรื่องของความรักเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับมันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างเนี่ย ที่แบบกระทบกับเรื่องความรักนะครับทำให้เสียเงินเสียทองนะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุบางอย่างนะครับที่ทำให้เราต้องห่างๆกับคนรักคู่ครองเราไปนะครับเพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการ ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อสร้างรากฐานของความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้ยั่งยืนและมีความมั่นคงในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คนลัคนาราศีธนูเนี่ยมีความอดทนนะครับเมื่อผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็จะดีขึ้นเองนะครับสำหรับคนลัคนาราศีธนูคนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่ารับใครเข้ามานะครับเพราะรับเข้ามาเนี่ยจะมีปัญหานะครับส่วนวันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับจะเป็นวันที่โอเคมากๆนะครับที่จะรับใครเข้ามานะครับเพราะว่ามีโอกาสมากๆนะครับที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสงบสุขอ่ะแล้วก็คนที่เข้ามาในช่วงนี้วันที่2ถึงวันที่19กรกฎาคมนะครับจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คนลัคนาราศีธนูเนี่ยเกิดความสบายใจนะครับสามารถช่วยเหลือ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยได้หลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับอันเนี้ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้สักนิดนึงนะครับอาจจะแบบไปไปมามาหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลๆนะครับคบกันเนี่ยมันก็อาจจะลำบากหน่อยอาจจะคบกันได้ไม่นานอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวง 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าใครสนใจเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะปรัชญานะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel แล้วก็ เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ